กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านทุกคนด้วยค่ะ อยู่กับแอดชูการชูการูในช่องชูการ Sugar Free นะจ๊ะ วันนี้มาในเกม Midas Fortune นะจ๊ะ โชคลาภแห่ง Midas ยังวนเวียนอยู่แค่ Fortune นะจ๊ะ สุดที่รักของแอดชูการนะคะ วันนี้พกมา 2,999 ส lucky number นะจ๊ะ ขออนุญาตดูตารางการจ่ายรางวัลก่อนเลยนะจ๊ะ สัญลักษณ์ Y เป็นตัวนี้นะจ๊ะ scatter เป็นมงกุฎ ตัวจ่ายสูงสุดเป็นองค์ราชานะจ๊ะลองลงมาไม่ใช่สิ องค์ราชากับราชินีเท่ากันนะคะทุกคน ฟีเจอร์ทองไมดัสนะ ระหว่างการหมุนใดๆหากมี 3 อันหรือมากกว่า ทองเป็นการจะจ่ายรางวัลตัวคูณ 3 โอเค ฟีเจอร์หมุน ฟรีก็คือ 3 ตัว 8 รอบ โอเคว่าแล้วก็ไป อนุญาตเริ่มต้นไม้บาทขาดใจของเรา อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวนะคะ ล้างเกลือก่อนนะ อุ้ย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  อุ้ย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  มีวายมีทอง โอ้โห สวยงาม โอ้โห มีน้องมือที่ โอ้โห ท่านเทพไมดัสไล่คาถานะจ๊ะ กลายเป็นทองเลย โอ้โห โอ้โห คูณ3สวยๆเลย โอ้โห มาแตกอะไรไม้หนึ่ง โอ้โห เราอยากแตกไม้ร้อยไม้พันอะไรอย่างงี้ได้ไหม อยากรู้ว่าเขาจะจ่ายเราเท่าไหร่ ในเมื่อเริ่มต้นได้ดี ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันนะจ๊ะ ไม้10เลยแล้วกัน จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะที่รัก ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ โอ้โห โอ้โห คูณ5ค่ะ ดอกนี้สวยๆ200 โอ้โหอีกหนึ่งตัว scatter ลงไหม โอ้โห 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 เกมนี้คูณสวยงามอารามแท้แลตะลึง โอ้ scatter ไม่ลง โอ้โห ท่านเทพไมดัสนะ262 โอเคเลย พอไร่เป็นทองตัวคูณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอ้สวยงามพระรามเก้าตะเกีย อาจจะไม่ได้แตกหนักจัดเต็มขนาดนั้นแต่แอนรู้สึกชอบนะ กลายเป็นทองแล้วโอ้โหสวย21คูณ3นั้นแหละ ตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคูณ7คูณไปอีกโอ้โหไม่คูณ โอ้ไหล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 อย่างนี้ต้องปรับเบ็ด ปรับเลย ทันทีที่น้องไหลเราต้องอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนปรับเบ็ดเลย โอ้ปรับแล้วจะเงียบไม่ได้นะ โอ้ โอ้โอ้ หมุนสุดท้ายไหม30คูณ3จ้า ปรับขึ้นเล็กน้อยนะ52คูณ4โอ้โห ต้องภาวนาให้ท่านเทพไหลๆนะ ให้ท่านเทพเปลี่ยนเป็นทองให้เรานะพอเปลี่ยนเป็นทองแล้วตัวคูณจะเพิ่มขึ้นนะคะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห สองหมุนสุดท้ายไหม40ปรับขึ้นดีไหม ปรับขึ้นหรือเปล่า หมุนเองเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โหไม้50ได้มา5ท่านเทพท่านเทพกรุณาร่ายมนต์เดี๋ยวนี้ โอ้ไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้ โอ้โหว้าวว้าวอลังการเลยโอ้โห คูณ3ขอ scatter ลงสวยๆชมสักครั้งได้ไหม โอ้ ท่านเทพได้โปรด please อ้าว scatter ลงแล้วจ้าหมุนฟรี เขาจะแตกในหรือเปล่านะจ๊ะท่านเทพเนี่ย สวยๆคูณ9นั่นแหละ ต้องไหลต่อนะ โอ้ไม่ไหล Scatter ซ้อน scatter ไหม ลงมาโอ้โหไม่ลง แต่เพิ่มหมุนฟรีให้อีก2นะคะเราได้ scatter มา2ตัวหมุนฟรีให้อีก4ไม่ใช่หมุนฟรีให้อีก2โอ้โหเพิ่มหมุนฟรีมาเรื่อยๆเลย โอ้คูณ14ดอกนี้สวยงาม14คูณโอ้ย17นั่นแหละโอ้โหไหลๆ ขอบคุณท่านเทพไมดัสค่ะดอกนี้2,570โอ้ยยังคงเหลือหมุนฟรีอีก9หมุนนะ ขอไหลๆอีกท่านเทพคูณ17ไปแล้วขอไหลๆอีก เปลี่ยนเป็นทองนั่นแหละคูณ1โอ้โห18ดอกนี้ ใจน้อยไปหน่อย โอ้อย่านิ่ง5หมุนสุดท้ายอุ้ย คูณ22ครับผม โอ้โห ไหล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  1,700 1,705เลยนะ ยังคงเหลืออีก5หมุน ขอคูณสวยๆตอนนี้คูณ22แล้วนะ โอ้โหเมื่อไหร่ท่านเทพเสกเป็นทองนี่ตัวคูณเพิ่มเลย นั่นแหละเสกเป็นทองคูณเท่าไหร่คูณ4 22 26อ้าว สวยงาม ก้อนโตทุกดอกก้อนโตทุกดอก โอ้ท่านเทพไมดัสไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะหลังจากเงียบๆมานานนะคะเงียบๆมาตอนแรกใจไม่ดีเลย โอ้โหรออะไรล่ะครับดอกนี้ 6,912 โอ้โห โอ้ยท่านเทพเรารักคุณ ขออนุญาตเพิ่มไม้ร้อยเลยนะจ๊ะไม่แนะนำไม่ทำตามจัดทำเพื่อความบันเทิงตอบสนองความใคร่ส่วนบุคคลนะ เราให้อีก อู้คูณไหม อู้ scatter ลงอีกตัวหนึ่งได้ไหม โอ้โห คูณเท่าไหร่คูณ3จ้า โอ้ลุ้น scatter อีกตัวนะ นั่นละลงมา8หมุนฟรีจ้าไปต่อ เหนือสิ่งอื่นใดนะจ๊ะ เข้าหมุนฟรีแต่ว่าต้องแตกให้เราด้วยนะ ลุ้นในท่านเทพไพร่มนนะคะ โอ้โหเหลือ ว่าวไปแล้วเยอะเลยเหลือ3หมุนแล้วนะ โอ้โหเหลือหมุนสุดท้าย โอ้โห645รับรางวัลสิจ้ารออะไร ขออนุญาตไหลๆไปก่อน คูณ3อุ้ย คูณต่อเลยคูณต่อคูณต่อเหอะนั่นละ8สวยงาม 1,985นะโอ้สวยงาม โอ้ สวยๆค่ะดอกนี้คูณ7โว้ยโอ้ยดอกตะกี้ดอกนี้สวยงาม5,600นะ 5,600นะคะเมื่อสักครู่ โอ้โหโอ้โห ขอบคุณท่านเทพไมดัสเลยนะจุดนี้โอ้โหขออนุญาตจากลากันเลยดีกว่านะจ๊ะทุน 2,999 มาไกลขนาดนี้ถือว่าปังพอประมาณพอใจแล้วนะคะสำหรับแอชชูก้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะเธอและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวมาจัดตามคำขอนะคะไม่แนะนำให้ทำตามจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ